ขนสาธุชนวุทธบริษัททั้งหลายและพิโยคาวจรทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานกรรมฐานและก็สมาทานศีลแล้ววันนี้จะขอพูดเรื่องกายคตานุสติมรณานุสติและอุปสมานุสติทั้งสามรายการเพราะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติทั้งสามรายการนี้จุดพิศเศษดานก็มีอยู่เฉพาะกายคตานุสติเท่านั้นเท่าที่พูดมาแล้วหวังว่าบรรดาท่านหลายคงจะพอมีความเข้าใจทั้งนี้แต่หากว่าท่านฟังแล้วจะใช้สัญญาเป็นสำคัญโดยไม่ใช้ปัญญาประกอบ แจพูดให้ละเอียดย่อมเป็นไปไม่ได้หากว่าใช้สัญญาความจำอย่างเดียวแจพูดให้ละเอียดเพียงใดประโยชน์ก็ไม่เกิดดังนั้นเมื่อเวลาที่ท่นานนั้ยรับฟังมาแล้วจงใช้พิจรารณาปัญญาพิจารณาใครโครด้วยและก็ใช้สัญญาด้วยประกอบกันจึงจะมีผล สำหรับวันนี้ก็อยากขอ,อนำอมรนานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานบวกกับกายคตานุสติและก็บวกกับสกายทิฏฐิเอามาประมวลกันทั้งนี้ถ้าหากว่าจะแยกกันก็เสียเวลาเพราะว่าเวลาปฏิบัติจริงๆเข้ารวมกัน เริ่มต้นตั้งแต่อนาคานุสติมาถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังทานุสติสีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสตินี่อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็รวมกันมาเรื่อยๆเอาใจน้อมเข้าไปในคราวเดียวผสมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องปลายที่จะเข้าถึงอรหัตผลได้ ต้องเน้นหนักในกายคตานุสติมรณานุสติและอุปสมานุสติถ้าไม่เน้นหนักตอนนี้การปฏิบัติไม่ผลไม่มีผลถึงที่สุดสำหรับ,บกายคาตานุสติก็พูดมาแล้วพอสมควรเมื่อเราพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยการสารทสองมีธาตุสี่เป็นพื้นฐาน มีความสุขปรกปันที่ทรงตัวแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าร่างกายนี้เมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะทรงตัวได้หรือเปล่าเมื่อหาความจริงถ้าใช้ปัญญาไม่พบก็จงดูตัวอย่างคนที่เุกเกิดก่อน คือสภาพของร่างกายไม่มีการทรงตัวมีการเสื่อมไปเป็นปกติไอ้เสื่อมก็คือแก่ตามที่พูดมาแล้วในตอนต้นเห็นีะเป็นเรื่องของธรรมวิภาคว่าเมื่อเกิดแล้วเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วงเพราะไม่สามารถจะร่วงพ้นความแก่ไปได้ แล้วก็เราก็ต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้เรามีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นการอย่างนี้ไปได้เะนนั้นแต่หากว่านในเวลาที่ทรงตัวอยู่ เราทำความดีผลดีก็ให้ผลเป็นสุขถ้าเราทำความชั่วผลเรื่องความชั่วก็ให้ผลเป็นทุกข์ตอนนี้เราก็มาเลือกสุขว่าร่างกายนี่มันมีสภาพเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันในเมื่อเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงไปได้เราควรจะทำใจยังไง เราก็วางอารมณ์ไว้ว่าร่างกายนี้ปกติมันแก่ลงไปทุกวันแต่เมื่อความแก่ปรากฏเราจะทำใจยังไงความจริงเราควรจะทำใจไว้ก่อนสร้างความรู้สึกไว้ก่อนว่าความแก่นี้เป็นปกติธรรมดาของร่างกายรเรารีกเลี่ยงไม่ได้สภาพของคนแก่ไปยังไงผมงอกควันหัก ตาฟางหูฝ้าร่างกายไม่ดีนังเหี่ยวยนเป็นอันว่าความจำก็เสื่อมสติสมัญญาก็เลวทรามร่างกายก็ใช้งานไม่สะดวกนั่งมองดูคนแก่คนอื่นไว้ก่อนว่าสภาพของความแก่ของเขาเป็นยังไงแล้วก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าอาการอย่างนี้มันจะปรากฏกับเรา ในเมื่อการอย่างนั้นปรากฏเราจะสร้างความรู้สึกยังไงเราจะเสียใจเราจะทุกข์ใจเราจะเศร้าใจเพราะความแก่เขาครอบครทอย่างนั้นเลยถ้าธมอธรรมรใจอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องใช้อุเบกขาในขั้นสังขารุเ,าาเบกขายานอุเบกขาตัวนี้เป็นสังขารุเบกขาญาณจริง ต้องวางเฉยในมันเพราะว่าถ้ามันจะแก่ในเมื่อเราห้ามความแก่ไม่ได้ีนจะเสียใจเศร้าใจมันก็ไม่เกิดประโยชน์ก่อนที่จะวางเป็นสังขารปีขายย้ายานเราก็มานั่งนักดูพระร่างกายนี่น่ารักน่าชมไหมที่เราพยายามเลี้ยงดูเห็นด้วยก,การท่องปวงประคบประงมในเหตุต่าง หาอาหารให้ให้ยารักษาโรคให้เครื่องประดับให้สถานที่อยู่บำรุงบำเรยความสุขทุกอย่าง <c oughs> แต่ถ้าว่าเราไม่ต้องการให้มันแก่มันกลับจะแก่จุดนี้ต้องตั้งไว้ในเขตของนิปิทายานเพืสร้างความเบื่อหน่ายว่าขันห้าประเภทนี้มันเป็นของไม่ดีถ้าเป็นเพื่อนเราก็ต้องเลิกคบ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่อากตันยูไม่รู้คุณไม่รู้จักสนองคุณเราบ้างเอาเปรียบเราอย่างเดียวเราปรนเปอรอทุกอย่างแต่เพื่อนไม่เอาใจเราเลยให้เราเป็นฝ่ายเอาใจแต่ผู้เดียวอย่างนี้เราก็ต้องเลิกคบกันสำหรับขั้นห้าคือร่างกายก็มีสภาพเดียวกันในเมื่อเราปรนเปอรอมันทุกอย่างมันก็แก่มันก็เสื่อมมันสุดโทมทุกอย่าง เราจะบำรุงยังไงมันก็ไม่มีการทรงตัวตอนนี้สร้างความเบื่อหน่ายให้เกิดว่าถ้าเราจะเกิดมีขันห้าแบบนี้ต่อไปสภาวะร่างกายมันก็ทรงแบบนี้เราก็ไม่ต้องรู้จักหยุดจากความลำบากในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นในการเกิดท่านเอวันนี้พิทายานเบื่อที่จะมีขันห้าเบื่อที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ในเมื่อนิพพิทายานมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ระวังใหญ่ของคนคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อเบื่อหน่ายอันนี้ทำไม่ถูกทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องใช้สังขารเรปีฆายานเข้ามาคุมว่าในเมื่อเราเบื่อมันแต่ถ้าว่ามันเกิดมาแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องปล่อยมันไป ปฏิบัติทุกอย่างตามใจมันตามหน้าที่แต่กําลังใจของเรานี้รู้สึกรังเกียจในมันมันอยากจะแก่ก็เชิญแก่อันนี้ถึงเวลาป่วยเคยขึ้นแล้วก็มองดูว่าน,นี่เป็นอย่างนี้อีกแล้วแก่ไม่พอก็ย,ยังหาเรื่องกสร้างความเสียดแทงให้เกิดทุกขเวทนา อย่าป้องกันยังไงมันก็ไม่ยอมรับฟังร่างกายอย่างนี้ควรเป็นที่น่าปรารถนาของเราอีกหรือยังไงเรียกว่าน่ารักหรือว่าน่าเกลียดน่าพอใจหรือว่าน่าเบื่อเมื่อพิจารณาไปจริงๆแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายน่ารังเกียจเพราะว่าถ้าเราจะเกิดอีกสภาพอย่างนี้ก็ปรากฏ เมื่อเราเบื่อในมันจิตใจทำยังไงเบื่อเป็นนิพิทายานแต่ด้ว,ว่าเราก็ต้องใช้สังขารรปเปขาญาณเพราะว่าเราสร้างความโง่เราคบความโง่ให้มันเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยตัณหาเป็นเหตุตัณหาที่สำคัญคือความทยานอยากในปัจจัยของความเกิด นั่นก็คือความอยากมีคู่ครองความอยากรวยอยากสวยอยากโกรธอยากเกลียดการอยากอย่างนี้มันเป็นปัจจัยที่เรียกตัญหาดึงให้มันเกิดอุปาทานมีความยึดมัน่นแบบการเกิดเป็นคนเป็นของดีนี่ไอตัวยึดมัน่นอกุสนกรรมในเมื่อจิตคิดผิดการกระทำก็ทำแบบผิดอกุศลแปละวะ่าไม่ฉลาด เรียกว่าทำทุกอย่างเรื่องในความรักคือในกามารมณ์คือพอใจในรปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทำทุกอย่างในเรื่องความโลภโมโทโสันทำทุกอย่างในเรื่องการนังเกียรความโกรธหลงทุกอย่างคือเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเราโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเรากับมันจะจากกัน นี่พ่อใช้ความโง่แบบนี้ที่เราครบมาในอดีตชาติมันจึงเป็นปัจจัยให้เราเกิดความทุกข์คือครบพบกับขันหาที่ไม่มีความจริงจังจากนั้นเมื่อเรารู้เหตุว่าตัณหาเป็นเหตุพ่อใช้ความอยากพอใจอยากได้รูปสิงเกิดๆรืดสัมผัส นั้วก็อยากอยากรวยอยากโรากโรธอยากยึดเมื่อเราทราบว่าตัวอยากมันไม่ดีเะแบบนี้เราก็เลิอกอยากเลิอกอยากตัวไหนเลิอกอยากขันหาออากก้าตัวเดียวเลิกอยากเกิดเ้่ตัวเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ระงับหมด เป็นอันว่าเราก็กำหนดใจว่าขึ้นชื่อว่าความยากลำบากกายลำบากใจที่มีอยู่ในเวลานี้เพราะมีขันห้าเป็นตัวตั้งตัวตีก็เพราะสายความอยากเป็นสำคัญนับตั้งแต่บ,บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าอยากมีขันห้าไม่มีสำหรับเรา ความต้องการขันห้าคือแร่างกายของบุคคลอื่นเพื่อมาเป็นคู่ครองไม่มีสำหรับเราเพราะมันเป็นปัจจัยความทุกข์การยึดถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกวัตถุธาตุต่างๆเป็นเราเป็นของเราไม่มีมันเป็นเครื่องอาศัยโชคคราวเมื่อยังมีลมปราณเท่านั้น เป็นนั้นว่าร่างกายอย่างเราที่จะเกิดมาเพื่อเป็นเราร่างกายเขาบุคคลอื่นวัตถุธาตุต่างๆเราไม่พึงปราถนามันอีกแต่แล้วว่ามันมีแล้วมันเกิดแล้วก็ทําใจวางเฉยคิดหาทางหนีตลอดเวลาว่าสิ้นลมปราณเมื่อไรเป็นความดีสภาพอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรานี่คิดถึงตอนนี้นะป่วย มาคิดถึงเห็นคนตายที่เขาตายเป็นครูก็นึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบรมครูที่ทรงตรัสว่าสเพสตามริสันติมรนันตังหิจีวิตังเป็นอนว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครเหลือตายหมดมีพุ่มแปลถือใจความเป็นสำคัญแม้แต่เราก็ต้องตาย ในเมื่อร่างกายที่เราปลนเปรวอย่างนี้มันตายมันตายแล้วเราตายไหมถ้าเราตายสีด้วยคําว่าตกนรกเป็นเปรตแปลุรัายเป็นสตรสีชันเป็นมนุษย์ใหม่เป็นเทวดาเป็นพรหมมันก็ไม่มีดังนั้นเมื่อมันตายเราไม่ตายมันคือใครมันคือธาตุสีที่ประกอบกันด้วยอาการสามเป็นสองเป็นของน่าเกลียด นั่นคือมันไม่ใช่เราเราคือจิตที่มันเข้ามาใสา่ในร่างกายนี้เป็นอันว่าในเมื่อมันตายเราไม่ตายจะคบมันทําไมแล้วก็เลิกคบขึ้นชื่อว่าขั้นห้าประเภทนี้มันไม่ดีมีความตายเป็นอดีสุดแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าเราจะต้องพัดพลาแจกของรักของชอบใจ หมายความวัตถุธาตุใ,ใดๆแม้แต่คนและสัตว์ที่เราถือว่าเป็นสมบัติของเราเป็นผัวเราเมียเราพ่อเราแม่เราลูกเราล้านเราเพื่อนของเราวัตถุธาตุต่างๆอาคารบ้านเรือนเงินทองทั้งหมดที่ถือว่าเป็นเราเป็นขวกเราในเมื่อเราตายแล้วร่างกายมันตายแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปกครอง แค่นั้นเราจะต้องทำกรรมดีไม่ทำกรรมชั่วคือหนึ่งทานไไม่มีทานไม่เป็นปกติเพื่อตัดความโลภเป็นปัจจัยแห่งความไม่เกิดสองศีลใม่มีศีลไม,ม,ม่เป็นปกติเพื่อป้องกันอบายภูมิสามภาวนาใหม่มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาฉลาดรู้เท่าสภาวะตามความเป็นจริง รวมความว่าถ้ากายทิฐิคือร่างกายนี้เป็นของไม่ดีมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นของไม่ดีประกอบด้วยการสาบเป็นสองเต็มไปด้วยความสกรปรกถ้าใน,นบอกแล้วเป็นสมถะมันไม่ดี มันเมียมันเป็นธาตุสี่เป็นพื้นฐานเมียการสานิสองเป็นกายยตา,านุสติมองซึ่งลงไปเห็นความสุกปรกของร่างกายอันนี้ถือว่ามันเป็นความไม่ดีอย่างหนึ่งนั่นเป็นอสุปสัญญาแล้วมันก็จะต้องแก่มันก็จะต้องป่วยมันก็จะต้องตายจะต้องพัดพลาดจาขกของรักคองชอบใจ มันมีแสภาพไปทรงตัวอันนี้เป็นวิปัส,สนายานให้ไหม่รับแล้วก็นั่งมองดูไปวัดเราที่จะทำลายความเกิดได้มีอะไรเป็นเหตุ <c oughs> แล้วก็ไปมองดูองค์สมเด็จพระบรมโลกระเชิดที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบ,บรารมีมาทั้งเสียสงไขยกำไรแสงกลับ ที่องค์สมสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าค้นคว้าหาความไม่เกิดแล้วค้นไม่ได้ต้องสร้างกําลังใจเพื่อความฉลาดมาสิ้นเวลาเท่านี้เพื่อไม่ชาติสุดท้ายนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีเกิดมาเป็นลูกของกษัตริย์แล้วก็เป็นกษัตริย์เองด้วย ช่วยธนุบรมรุงประชายกรทุกอย่างให้มีความสุขต่อมาก็ออกสแสวงหาพิเนสกรมพยายามทำทุกอย่างตามที่ประเพณีนิยมเขณพนาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นเวลาหกพรรษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ สมเด็จพระวิชิตธมานทรงชัดด้สมาบัติแปดคือได้รูปร 4, รประชานสี่และรูปประชานสี่อารมณ์ของรูปรรประชานก็ดีว่ารูปประชานก็ดีถ้าจิตทรงชานสี่เป็นอารมณ์ที่ว่างจากกิเลสหมายความว่ามีอารมณ์เป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์แห่งรูปประชาน อากาสานัญจายตนะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเวงปราศจากขอบเขตแมกกาศทั้งคนทั้งธาตุต่างๆมีสภาพเหมือนกันในที่สุดมันก็สลายตัววิญญาณัญจายตนะความรู้สึกใดๆที่มีความต้องการสัมผัสเราหาที่สุดไม่ได้เป็นของน่าเบือ่อ อากินจัญญายตณะของในโลกนี้ทั้งหมดทั้งบุคคลก็ทีสัตว์ก็ดีและวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีในที่สุดก็สลายตัวหมดขึ้นชื่อว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือในวสัญญานาสัญญายตนะไม่ีสัญญาความจำยิดมั่นคงในฌานทำความรู้สึกเหมือนก็ไม่มีความจำคือไม่ยึดถืออะไรทั้งหมด อะไรจะมาก็ช่างไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราอันนี้เป็นอารมณ์ของอารมปรานฟังแล้วคล้ายจะเป็นอาหาันตนแต่เป็นที่น่าเสียดายที่กําลังใจละเอียดแบบนี้แต่องค์สมเด็จพระมหาโมนีไปศึกษากับครูที่เป็นพราหมณ์ครูที่เป็นพราหมณเขามีความต้องการอย่างเดียวไปเกิดในอารมประพรม ตีว่าถ้ายังมีรูปมันเป็นทุกข์ถ้าไม่มีรูปแ,แล้วหาทุกข์ไม่ได้การถุกด่าถูกชมทุกว่าป่วยไขย้ไม่สบายความแก่ความตายมันจะมีขึ้นได้เพราะอาศัยการมีรูปถ้าไม่มีรูปอาการอย่างนั้นไม่มีทีนี้จิตของเขาไม่โปร่งความจริงโปร่งบ้างแต่มันไม่ปลอดคือย,ยังไม่ปลอดจากตัณหาก้าวไม่ถึงวิสุทธ แะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงมาครค่ครว่าทําจิตละเอียดถึงเพียงนี้และยังเอาดีไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงสแสวงหาใหม่ต่อมาวันสุดท้ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าจึงใช้ต้นโพเป็นที่อาศัยใช้หญ้าคาเป็นฐานที่รองนั่งหันหลังพิงต้นโพ ทันหน้าไปทางทิศตะวันออกทรงทั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่บรรลุอภิเศกสม,มาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปหรือว่าชีวิตตินสีจะตายเสียที่ตรงนี้ก็ตามเราจะไม่ยอมลักเงินโลกจากี่นี้แล้วในที่สุดองค์สมเด็จไปชินาสีก็ทรงได้ปัญญาเกิดขึ้นเบื้องหลังใกล้สว่าง ว่าเราจะต้องทำลายกิเลสด้วยอริยสัจสิ่งนั้นก็คือเห็นว่าทุกอย่างความจริงมันเป็นทุกข์ว่าความจริงอ่ะคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดีร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าครบมันหรือก็ชืีอว่าเราครบทุกข์มันหาสุขไม่ได้ มีผัวก็ทุกมีเมียก็ทุกมีลูกก็ทุกมีข้าทาสหญิงชายก็ทุกมีทรัพย์สินก็ทุกการกินก็ทุกนอนก็ทุกผ้าพ่้อนท่นสบายที่จะมาหามาได้รละหามาด้วความทุกข์แต่ตัวทุกตัวนี้ท่านทั้งหลายถ้าจยาว่ากันไปล้อีกสามสิบปีมันไม่จบ ก็นั่งพิจารณาดูกันแล้วกันว่าอ,องค์สมเด็จพระสง์ทันมองเห็นทุกจิงได้พ้นทุกไม่เห็นทุกและพระองค์ก็ค้นคว้าต่อไปถ้าเราต้องการย้ายพ้นทุกจริงจริงนี่เราทํำยังไงมันจริงจะพ้นทุกพระองค์ก็ทรงทราบด้วยปัญญานในเวลานั้นว่าตัวทุกจริงจริงนี่ถ้าจะฆ่ามันถ้าเราฆ่าที่ทุก มันก็นเหมือนกับดับไฟที่เปเลวฉะนั้นเราจะต้องฆ่าต้นเหตุเหมือนกันดับไฟต้องดับไฟที่ขอนไม้ซึ่งเป็นเชื้อไม่เช่นดับที่เปเลวไฟและก็อะไรเป็นเชื้อของความทุกข์ก็ทรงทราบวัตันหาคือความอยากเป็นทุกข์นีการจะปลดเรื่องความอยากจะทำยังไงก็ต้องอาศัยมรรคแปคือศีลสมาธิปัญญา สีนบริสุทธิ์สมาธิตั้งมันตัวตัดมีวรปัญญาตัดกิเลสคือความอยากให้เด็กขาดเวนันวะองค์สมเด็จพระบรม,มาโลกกน,นัตจึงได้ทรงบรรลุอภิเศษสมาสมัมพุทธิญานเป็นพระอรหันต์เราก็ต้องมานั่งในกมุอนกันว่าในเมื่อเราเห็นว่ากายไม่ดีมันมีความเกิดความแก่ความป่วยความตายการพัดพลาดจากของลกของชอบใจ ต้องสหาแหวงหาความดีคือจับมรณานุสติกรรมาฐานตัวนี้เ้าไว้ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายในเมื่อความตายมาถึงเราเราจะไปทางไหนเลือกทางไปเลยอย่าตายอย่างคนตาบอดเรารู้ว่าเราจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ก่อนจะไปจะสะสมทรัพย์อะไรบ้างที่ไว้เพื่อเป็นความสุขในวันหน้าหรือข้างหน้า ร่างกายอันนี้มันจะพังพังเมื่อไรก็ไม่แน่มันอาจจะพังเดี๋ยวนี้มีสักครู่หนึ่งจะพังจะพังด้วยการอย่างไรเราก็ไม่ทราบดังนั้นเราก็ต้องหาทางตัดตัดด้วยวิธีไหนก็ตัดด้วยนึกถึงมรณานุสติกรรมฐานกันไว้ว่าตายเมื่อไรก็ช่างเป็นสังขารเปกขาย,ยาน ร้อมกันนั้นยึดอารมณ์พระนิพพานไว้เป็นอารมณ์คำว่าน,นิพพานคือแปลว่าดับดับจากการเกิดความในความเป็นคนดับจากการเกิดเป็นสัตว์นาบาญภูมิสัตว,โว์โรกเปิดอสุรกายสติเลชานดับจากการเกิดเป็นเทวดาท่ากลมอารมณ์ของเราเข้าถึงพระนิพพานเป็นแดนอมาตะ ก็เป็นอันว่าเราจะต้องละด้วยอุปสมานุสติกรรมฐานเข้ามาควบคุมถ้าทำยังไงเมื่อกายไม่ดีก็ต้องนั่งมองมองดูว่าโลภความโลภเราตัดด้วยการให้ทานคือจาคะสละทุกอย่างแม้แต่ร่างกายเราก็คิดตัดคิดระจาคะตัวนี้เนี่ยครับต้องสละกายเลย ต่อย่าไปเชื่อคอตายอยปรพโคติกะสละว่ามันจะป่วยมันจะตายยังไงก็เป็นเรื่องของมันเราไม่เกี่ยวข้องแกะขาตอมาก็ศสินคุมสินให้บริสุทธิ์ปปดต่องไม่ทําลายสินในตนเองไม่ยุให้คนอื่นทําลายสินไม่ยินดีไม้ว่าคนอื่นทําลายสินแล้วสมาธิคือรมทรงอารมณ์ทรงตัว มองไม่เห็นความสวยสดง,งามของร่างกายมองไม่เห็นความทรงตัวของร่างกายเห็นความไายร่างกายเป็นสภาพเหมือนกับศัตรูร้ายที่จองล้างจองผลันทาให้เราเป็นทุกข์จิตของเรามองอยู่แล้วเราก็รู้สึกมีความเป็นสุขว่าร่างกายนี้เป็นอย่างนี้ช่างมันชาตินี้ชาติสุดท้ายที่เราจะเป็นทาสของตัณหาคือมีร่างกายแบบนี้ จิตทรงกำลังใจไว้อย่างนี้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันสลายไปหมดแล้วก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่พึงปรารถนาในมันร่างกายของคนอื่นนั้นเราก็ไม่ต้องการวัตถุาธาตุใดๆที่มีเป็นบ้านเป็นช่องเดอนโรงทรัพย์สินสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็เราต้องจากกัน เมื่อสภาพจากแบบนี้เกิดมาอีกมันก็ทําอย่างนี้เราไปพณิพนันธรพณิพันธ์จะไปได้ยังไงต้องใช้สังขารุปเปขาญาณคือใช้ความวางเฉยในการห้าอารบรันรดาท่านทั้งหลายพูดมากไปไม่ได้วันพรุ่งนี้จะนำอริยสัจส,สี่มาสรุปเป็นการว่าหมดเรื่องอนุสติกันสักที สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วขอสาวกข้าองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วทุกท่านดํารงอยู่ในอิริยาบถท,ที่ท่านเห็นว่าสมควรท่านจะนั่งนั่งท่านไหนก็ได้เนือว่าจะนอนนอนท่านไหนก็ได้ถ้ามันสบายนี่จะยืนนี่จะเดินแบบจงกรงก็ได้ใช้กํากหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธัธยาศัย ที่กำลังใจของท่านจะเข้าถึงในเวลานี้ว่ามันเข้าถึงไหนจึงกว่าจะถึงเวลาที่เห็นว่าท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี